ผมตื่นขึ้นมาตอนนี้ผมจำอะไรไม่ได้
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hobo Town Live วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเรียกว่าใช้ชีวิตกับการเป็นผู้ไร้บ้านในวันนี้นะครับผม
เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ย่านที่คนพลุกพล่านมากที่สุด
และการที่เราจะหาเงินได้นั้นจำเป็นที่จะต้องเอ่อมีบางมีหลาย ๆ ครั้งที่เรานั้นจะไปจะต้องขอเงินจากคนแถวนี้นะครับเพราะคนแถวนี้เขามีเงิน และด้วยความที่เราช่ำชองขนาดนี้เป็นไปได้ว่าเรานั้นจะเรียกว่าขอเงินสวัสดีคุณผู้หญิงขอเงินหน่อยครับ แน่นอนครับบางครั้งเนี่ยเราต้องถูกปฏิเสธเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมุ่งหน้าขอต่อไป และคนแถวนี้ได้ข่าวว่าเป็นคนใจดีมากนะเราต้องพี่ครับขอเงินหน่อยครับ
Nech mě.
ไม่ขอแล้วไอ้สัตว์ กูเซ็นเซอร์ไม่ทันด้วย และสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วไปชมคลิปเต็มกันได้ที่ค่ายแดงนะจ๊ะ